หวีเครือหูกันจ้าทุกท่านแล้วต่ำขัดกกไว้เสร็จแล้วนะนะครับผมเดี๋ยวเราจะ ไล่ดูเนาะ ไล่ดูแต่ละเส้นนะครับทุกท่าน อืมโอเคอยู่วันตัวนี้เพิ่มเขียว เพิ่มเขียวลดดำ ก็จะได้ไล่ดูนะครับท่านแต่ละช่องนะครับผม ว่าเราสีน้ำเงินตัวใดออกช่องนี้บอก โอโอเคแต่ช่องนี้ไม่อยากน้อย ที่ต้องอันนั้น ต้องให้ได้วะ สีของเขานะทุกท่านให้ดูแบบนี้ก่อนนะแต่เวลาทอเสร็จมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับผม <laughs> มันจะไม่เหมือนแบบนี้นะครับทุกท่านก็คืองานทอหูคำเวลาที่เห็นสีเครือผ้าบางท่านก็จะว่าเอ๊ะมันคือบ่งามแท้แบบเนี้ยแต่เดี๋ยวรอดูเวลาที่เราทอเสร็จนะครับทุกท่านเวลาเราขั้น ตาเสริมเพราะว่าเราต้องมีการกักการกักสีถ้าโทนสีตาหลักเนี่ยถ้าเขา เด่นเกินไปเราต้องข่มนะครับผมข่มหรือว่าทำการล็อกสีของเขาไว้นะครับผมแต่ถ้าสมมุติว่าสีเขาด้อยนะครับผมสีเขาไม่เด่นเราต้องชูให้สีเขาเด่นขึ้นนะครับผมทุกท่าน นะครับ มีเสร็จแล้ว วันถึงนี้เขาดึงตึงๆได้ปะ
เยอะจัง อืม
ครับแล้วก็หวีนะครับท่านหวีไปเรื่อยๆนะ ก็หวีไปเรื่อยๆแล้วก็ รีดน้ำมันออกนะครับทุกท่านเพราะเป็นไหมบ้านขี้ไหมเยอะ